สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เกิดแต่กับกู เกิดแต่กับแพรวพราว เธอคือเหยื่อเพื่อสร้างคอนเทนต์ข่าวเสียๆของคนบางกลุ่มนะครับที่ ไม่รู้จะเล่นอะไรนะก็เอาแพรวพราวเนี่ย มาเป็นเหยื่อซะเลยนะ จะบอกไงดีอะ อย่างตัวผมเองเนาะผมมีความรู้สึก สงสารแพรวพราวมากๆนะครับในเรื่องของการที่เธอถูกด่า แต่ก็เข้าใจนะว่า บางคนมันว่าง แล้วก็ทัศนคติไม่ดี ไปรู้อะไรมาผิดๆทำให้ไม่เปิดใจ หรือบางคนคือมีอคติกับเธอเนี่ย มันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถที่จะไปแก้ความคิดใครได้เนาะ เขาคิดยังไงก็เรื่องของเขานะสิ่งที่แพรวพราวมีนั่นก็คือเรื่องของความสามารถและก็มารยาทแล้วก็การวางตัวของเธอนะครับ เดี๋ยวมาพูดไป ก็มาหมั่นไส้แอดดิวอีกนะครับ เราพูดความจริงนะท่านผู้ชม เราพูดความจริง เราต้องการให้ พวกท่านเนี่ยบางกลุ่ม มีความสุข กับการ ที่คิดถึงคนอื่นในทางที่ดีนะครับ มันไม่ได้ทำยากอะไรเลยนะเพียงแค่เราเนี่ยเข้าใจเขา ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรแล้วเรารู้สึกเดือดร้อน เราอย่าไปเกลียดเขาเลย นะครับ อย่าไปเกลียดเขาอย่าไปว่าเขา เขาก็ผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆนะครับตัวจริงตัวเล็กมาก ตัวเล็กๆแล้วก็มีความคิดที่อยากจะ ทำอะไร หลายอย่างให้ประสบความสำเร็จนะครับซึ่ง แพรวพราวแสงทองเนี่ย เขาก็มีคนรู้ใจนะครับที่จะนำพาไปประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะพอเขารักกันเขาช่วยเหลือกันกับน้องซัน บางคนก็ไม่ชอบไม่อยากให้เขาคบกัน แต่คุณอย่าลืมนะว่าก็ยังมีบางคนที่เขาชอบให้สองคนรักกันและคบกัน มันได้ความฮิวใจแล้วก็ มันมีความรู้สึกดีที่สิ่งที่เราลุ้นกันมานานที่เราอยากให้เขา มีความสุขมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็ฟินไปอีกระดับหนึ่งเมื่อน้องซันกับแพรวพราวเป็นแฟนกันนะครับตรงเนี้ยอ่ะโอเคพอเข้าใจนะส่วนในเรื่องของเดี่ยวๆเลยอ่ะการเป็นศิลปินที่ไป ร้องเพลงเธอถูกว่าจ้างไปร้องเพลงต่างแดนเพื่อมอบความสุขให้กับมาดามให้กับ คนต่างประเทศนะครับ เธอก็ทำเต็มที่ ทำเต็มที่ทุกอย่าง ความรักของเธอเนี่ยมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะครับ เธอไม่ต้องเรียกร้องอะไรมากมาย เธอไม่ได้ ไปบอกกับคนอื่นว่าฉันต้องการเท่านี้ฉันต้องการอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้นนะครับซึ่งไม่เคยหลุดออกจากปากเธอคนนี้นะครับ แพรวพราวแสงทองเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าวงก็จริง เป็น CEO เป็นนักธุรกิจนะครับ สมัยเนี้ยอะไรที่มันเป็นเล็กๆน้อยๆบางคนเขาก็ว่าเป็นการขายเสริมทำธุรกิจเสริมใช่ไหมครับ รายได้หลักมาจากการแสดงหมอลำนะครับแต่สมัยเนี้ย บอกเลยว่าถ้าเกิดมีธุรกิจ ทั้งเรื่องอาหาร นะครับเรื่องเครื่องสำอางความสวยความงามหรือจะเป็นเรื่องของวงที่ต้องดูแลเนี่ย คือถ้าจับ อะไรที่มันเยอะไปหมดยิบย่อยเต็มไปหมดเนี่ยมันก็จะทำให้เราเหนื่อยนะครับ ทำให้เราเครียดกับงานกับลูกน้องอีกหลายๆคน เอาแต่พอดีพอดีไม่ต้องเยอะจนเกินไปและก็มีหลายคนนะครับก็ยังหยิบประเด็นการทำธุรกิจของแพรวพราวเนี่ยไปโยงนะว่าไม่มีเวลาดูลูกติดแต่ผัว แล้วก็ติดไลฟ์สดขายของเนี่ยโดยที่ไม่นึกถึงจิตใจเขาเลยว่าทำไมเกิดเป็นกูต้องผิดขนาดนี้ อะไรก็เกิดแต่กับกูเกิดแต่กับแพรว ถามว่าเธอคือเหยื่อเพื่อสร้างคอนเทนต์หรือเปล่าก็เป็น เพราะมีหลายคนนะครับเอาชื่อแพรวพราวเนี่ยไปหากินเอารูปแพรวพราวเนี่ย เอาไปใส่โปรไฟล์เป็นอวตารปลอมแล้วก็มาด่าแพรวพราวตัวจริงนะครับ เนี่ยคือเหยื่อทางโซเชียลมีเดียของจริงนะฮะ สงสารก็สงสาร นะครับ อ่ะต่อกันนะครับ ทานน้ำเมื่อกี้นี้ ต้องบอกเลยว่า ชีวิตของคนเรานะเราก็ไม่รู้ว่าจะยืนยาวหรือจะสั้นหรือยังไงอันนี้ไม่รู้ แต่รู้อย่างเดียวคือ คนไทยด้วยกันน่ะ นะครับหรือคนอีสานด้วยกันน่ะทำไมต้องด่ากันเอง กับประเด็นที่มันผ่านไปแล้วนะผ่านไปนานมากแล้ว คุณยังมีอคติอีกเหรอ ทำไมคุณไม่ทำจิตใจของคุณให้สบายสบายอ่ะ ฮะชีวิตมันจะเครียดนะคือไปอะไรกับเขามากเนี่ย ไปด่าเขาไปว่าเขาคุณมีความสุขเหรอ มีความสุขที่คุณทำในทุกวันเนี่ยโดยการเอาศิลปิน มาแขวนแล้วคุณก็ มาว่าเขา โดยเฉพาะเพจนะครับเพจบางเพจเนี่ย ไอ้ดูเข้าใจนะว่าคนดูเยอะ คนสนใจข่าวของแพรวพราวแสงทอง แต่คุณน่ะ เอาหน้าออกมาที่สื่อเนี่ย คือคุณกล้ามากนะเอาหน้าของคุณออกมาเพื่อให้ทุกคนมองว่าคุณเป็นคนทัศนคติที่ไม่ดีที่ว่าคนอื่นนะครับ อีกหน่อยใครทำอะไรให้คุณไม่ถูกใจคุณก็เอาเขามาแขวนด่าอย่างเงี้ยเหรอซึ่งคุณก็หาความชอบธรรมโดยการที่คุณบอกว่าคุณอยู่เมืองนอกกฎหมายเขาไม่ได้รองรับตรงนี้คุณเอาผิดฉันไม่ได้หรอกคือความมั่นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นการมั่นใจแบบผิดศีลธรรม นะในขณะเดียวกันคุณมองว่าแพรวพราวผิดศีลธรรมแล้วตัวคุณเองดีกว่าแพรวพราวตรงไหนคุณด่าเขาด่าเช้าด่าเย็นคุณอยู่ต่างประเทศคุณทำอะไรก็ได้นะคุณจะเอารูปเขามาวางแล้วคุณก็ด่าเขาอย่างเงี้ยนะไปถึงเรื่องของลูกของเขาสองคน นะครับว่าทำไมไม่ควรอยู่กับพ่อบิ๊กทำไมไม่มีเวลาให้ลูกดูแลคลุกอยู่กับผัวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นค่อนข้างอะไรที่มันเกิดขึ้นเร็วมากๆแล้วก็แรงมากๆนะครับเกิดขึ้นเร็วในที่นี้หมายถึงว่า คุณมักจะมีอะไรที่มันเป็นประเด็นเยอะมากเกี่ยวกับแพรวพราวบางครั้งแอดดิวก็ตามไม่ทันนะเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่อยากจะไปเผือกเรื่องชาวบ้านนะแต่ด้วยความที่ว่าแอดดิวเนี่ยทำข่าวเกี่ยวกับแพรวพราวนะแล้วหัวใจของคนทำข่าว ให้กับศิลปินที่เรารักนะครับมันจะมีความรู้สึกอย่างไรเมื่อไปเห็น เพจบางเพจที่เขาก็ทำงานของเขาที่เขาก็มีสิ่งที่เขาอยากจะระบายแต่กลับเอาศิลปินที่เรารักไปแขวนแล้วก็ด่า คิดดูดีๆแล้วกันคิดดูดีๆแล้วกันนะครับ โอ้ยลิ้นจะพันกัน นะ ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่า ทุกอย่างมีเหตุและผลเนาะแล้วก็ อะไรบางอย่างที่มันควรจบได้แล้วก็ควรที่จะจบสักที ไม่ควรมีมหากาพย์ภาค1ภาค2ภาค3ควรที่จะเข้าใจ มนุษย์ด้วยกัน นะครับเข้าใจว่าความเป็นมนุษย์มันมีทั้งผิดชอบชั่วดีมีขอโทษนะมีการให้อภัย แต่มันไม่มีการให้อภัยเกิดขึ้นนะครับไม่มีการที่แบบว่าจะเข้าใจเข้าอกเข้าใจมีความเห็นดีมีความเห็นชอบหรือมีความยินดีอะไรอย่างเงี้ย แปลกมากมันไม่เกิดขึ้นกับคนที่เกลียดแพรวพราวเลย เพราะเขาเกลียดไงเขาเกลียดเขาไม่ชอบเขาอคติไงมันเลยไม่เกิด คำว่ายินดี คำว่าส่งเสริม คำว่าช่วยเหลือ คำว่ารักให้กับผู้หญิงที่ชื่อพัฒนันทศรักษานะครับ เนี่ยคือสิ่งที่เราเห็นใจเธอเราเห็นใจเธอตรงที่ว่าเธอโดนด่าบ่อยมากแล้วทำไมมีคนสมมตินะมีคนมาถามแอดว่าทำไมแอดดิวไม่เห็นพูดถึงพ่อบิ๊กเลยพ่อบิ๊กก็น่าสงสารนะ ต้องบอกตัวนี้ก่อนนะครับว่าไอคนที่มันด่าแพรวๆเนี่ย มันรักพ่อบิ๊ก บิ๊กมีคนรักเยอะอยู่แล้วคนในวงการทุกคนน่ะ นะครับส่วนเรื่องไปพูดอะไรไปทำอะไรไว้เราไม่รู้บิ๊กจะไปพูดอะไรเราไม่รู้เราไม่สนใจเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของเขานะครับไปเจอยิวเจอดิวเจอบอยสิริชัย ใช่ไหมฮะเจอศิลปินอีกหลายคน ก็เป็นการทักทายแบบฉบับคนรู้จักกันแต่ เราไม่รู้ไงว่าเบื้องหลังพูดอะไรกันหรือเปล่าเราไม่รู้รู้แต่ว่าศิลปินกับแฟนคลับของบิ๊กเนี่ยนะ เขาจะ support ซึ่งกันและกันบ่อยมากจนถึงขั้น แฟนคลับไปกิน น้ำชงน้ำชาด้วยกันกับ ผู้ใหญ่บ้านก็มี ทุกอย่างมันมีหลักฐานหมดเห็นหมดครับ นะคุณที่อยู่เมืองนอกเนี่ยก็ต้องระวังหน่อยเนาะพูดอะไรที่มันไม่ดีหรือ แขวะ ศิลปินคนอื่นๆนะครับมันคือหัวใจของคนรัก S&P มันคือหัวใจของคนที่เขาไปเจอตัวจริงเขาไปเห็นมารยาทของแพรวพราวเขาไปเห็นความน่ารักของเธอคนนี้นะครับเขาก็เลยไม่เกลียด จากคนที่เคยเกลียดกับไม่เกลียดเพราะเขาได้เปิดโลกได้เปิดใจไปเห็นตัวจริงไปสัมผัสมาแล้วส่วนคนที่ยังไม่เปิดโลกนั่นก็คือคนอคติคนอคติเนี่ยมันจะมีแต่ความอิจฉาริษยามันจะไม่อยากให้ใครได้ดีไปกว่าศิลปินของมันเองนะมันรักศิลปินคนนี้มากๆพอศิลปินคนนี้แยกจากกันก็คือเหมือนกับว่าเมื่อก่อนคบกันแล้วแยกออกมาจากกันเนี่ยมันก็จะซูฮกศิลปินของมันมันก็จะอวยมันก็จะนะสารพัดสารเพที่มันจะทำได้อะแล้วมันก็เอา ศิลปินอีกคนหนึ่งมาด่ามาแขวนด่าซึ่งเป็นอดีตภรรยาของ คนที่มันปลื้มคนที่มันกรี๊ดมันหวีดอะนะครับ นะ เราเข้าใจครับเราเข้าใจไม่ว่าการแฟนคลับใครแฟนคลับมันเนาะแต่ละคนเขาก็มี จุดที่อยากจะโปรเทคหรือปกป้องศิลปินของตัวเองซึ่งแพรวๆเนี่ยข้อดีก็คือเขายังมีคนที่รักมากมาย แล้วก็ยังมีคนที่รัก S&P มีน้องซันเข้ามาก็จะเป็น SP ถูกไหมครับ นะครับนี่คือข้อดีของเขา แล้วก็แพรวๆเขาจะเป็นคนที่ใครดีกับเขาเนี่ยเขาก็จะเต็มที่เหมือนกัน นะครับนี่คือสัญชาตญาณของมนุษย์ ตามหลักจิตวิทยาเมื่อเราเห็นคนอื่นดีกับเรายิ้มให้เราและบอกรักเราและชอบเรา เราจะทำให้คนอื่นผิดหวังเหรอถามหน่อย แพรวพราวคือศิลปินที่ มีความรักเป็นชอบเป็นโกรธเป็นเกลียดเป็น เขามีความรู้สึกครับเขาเป็นคน คุณต้องลองเปลี่ยนทัศนคติใหม่นะไม่ต้องเอารูปเขาไม่ต้องเอาคลิปของเขาแล้วไปว่าเขาไม่เอานะ ไม่ต้องไปหาความชอบธรรมให้ตัวเองให้พ้นผิดว่าประมาณว่าอยู่เมืองนอกอะยังไงก็ได้ มันอยู่ที่สันดานครับ สันดานนะต้องเปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยน ชีวิตคุณโอ้โหถ้าเกิดเข้าสู่วัย 50-60 เนี่ยคุณจะกลายเป็นคนแก่ไร้คุณภาพมากๆคุณจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ มีแต่พลังลบในตัวเอง มีพลังลบเยอะเกลียดคนอื่นเยอะระวังหน้าแก่นะครับ เพจบางเพจเนี่ยนะเห็นแบบโชว์หน้าหลามาเลยเนี่ยระวังหน้าแก่นะ อย่ามั่นหน้ามากนะครับเดี๋ยวหน้าแก่ไม่รู้ตัวนะ เราบอกก่อนเลยว่าเราอ่ะ ไม่ได้เกลียดศิลปินของคุณนะครับแอดดิวเนี่ย ชอบบิ๊กฟินแลนด์ตรงที่ว่าเขาขยัน แล้วก็ชอบแพรวพราวมากๆตรงที่เขาก็ขยันเหมือนกันนะครับ แต่ที่ทำข่าวเกี่ยวกับแพรวพราวบ่อยเพราะว่า สงสาร นางโดนด่าเยอะ นะครับก็อยากจะให้พี่น้องทุกคนได้เห็นถึงความดีของนางบ้างให้เห็นถึงมุมน่ารักให้เห็นถึงจุดดีๆของเธอบ้างไม่ใช่ว่าอ๋อแพรวพราวแสงทองโดนด่าเละ แพรวพราวแสงทองขึ้นมาหน้าฟีดโดนด่าอีกแล้วมันไม่ใช่ไงครับคุณต้องเปลี่ยนโลกนะต้องเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมอง คุณต้องเติบโตนะครับ เติบโตเจริญในทางความคิดในเชิงปัญญาของคุณให้มันพัฒนามากกว่าเดิมคุณต้องทำให้ได้ทุกคนทำได้หมดแต่อยู่ที่ว่าคุณจะเอาอคติออกจากใจหรือเปล่าถ้าคุณทำได้คุณเก่ง คุณจะเป็นคนที่มี mindset ดีคนหนึ่งเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่า สงสารแพรวพราวแล้วกันนะครับไม่มีอะไรมากอยากจะระบายให้ฟัง มันมีเหล่าคอมเมนต์เหมือนกันนะที่ คอมเมนต์เข้ามานะครับบางคนรักแพรวพราวมากแล้วก็กล่าวว่าแพรวพราวเนี่ยเคยสร้างความสุขให้ผมหน้าเวทีผมให้กำลังใจเอื้อยเสมอเอื้อยแพรว ส่วนตัวไม่ใช่ FC ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอันนี้เขากล่าวมานะครับแต่เป็น FC แฟนหมอลำที่ชื่นชอบหรือมีโอกาสก็ไปให้กำลังใจทุกคนด้านหน้าเวทีตามวาระและโอกาสเนี่ย อันนี้คือดี อยู่ตรงกลางเหมือนแอดดิวอะตรงกลางไม่เกลียดใครนะครับแต่จะไม่ชอบคนที่มาด่าคนอื่นลับหลังแล้วก็ด่าต่อหน้า เหมือนจะแรงแต่มันดูโง่ครับ มันดูโง่ดูไร้สาระนะ คนที่โยงส่วนมากก็มีแต่ติ่งของนางนั่นแหละเอ็นดูเราติดตามเขารักสงสารในความที่เป็นผู้หญิงด้วยกันทำไมถึงได้ใส่ร้ายแซะกันทุกเรื่องจะไม่ให้กันทำมาหากินเลยเหรอเขาไป ฮอดดาวอังคารแล้วเหลือแต่ FC ยังตีกันอยู่เลยยังด่ากันอยู่เลยยิ่งมีดราม่ายิ่งมีกระแสแพรวๆนะ แห้งมีเงินหลายเงินเข้ามาก็คือประมาณว่ายิ่งด่าแพรวๆเยอะคนก็ยิ่งสงสารนางแล้วก็จ้างนางนะฮะ นะครับ จริงค่ะคนที่คุกคามแพรวๆแบบนี้มันผิดกฎหมายและคนทำช่างใจดำจริงๆสู้ๆเด้ออีหลาแพรวๆสู้ๆคุกคามไหมเหรอคุกคามครับ นะ จะมาบอกว่าไม่คุกคามไม่ได้ครับคุกคามเต็มๆฮะ แม่นอีหลีจ้าจากแม่นยังเป็นอย่างตาสิโตนคักชอบเสียงนางเพราะติดตามผลงานชอบชอบชอบ เนี่ยถึงบอกไงคนรักก็มีคนเกลียดก็เยอะ เกิดแต่กับแพรวพราวทุกประเด็นจับโยงไปหมดนะฮะ เพื่อใส่สีตีไข่ปอกไข่ใส่สีให้ แพรวพราวเนี่ยเป็นผู้ร้ายในสายตาผู้อื่นทางสังคมนะครับ พฤติกรรมแบบนี้ควรหยุดนะ รูปสวยๆเขาก็มีนะนี่ลงรูปสวยๆแล้วไปด่าเขาอีกไงมันไม่ใช่ไงเอารูปสวยๆเขาขึ้นมาแล้วก็บอกสิช่วงนี้เธอดีขึ้น เธอ มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี eye contact กับแฟนคลับแล้วก็เรื่องของ personality นะฮะต่างๆแสงสีเสียงทุกอย่างดีมากๆเลยเธอเป็นคนเก่งเธอควรได้รับโอกาส เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะครับไม่ใช่ว่าให้โอกาสมันทำไม มันไม่ดีหรอก มันมีชู้มันอยู่พุ่มไม้เนี่ย พุ่มไม้สมัยไหนพ่อคุณนะพุ่มไม้สมัยไหนแล้ว สมัยไหนแล้วหญิงนะ <laughs> สมัยไหนแล้ว โอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันในพีต่อไปครับสวัสดีครับ